หลังจากที่เราวางตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ปักเทียนยังไม่เสร็จ ก็มา เดี๋ยวผมจะปักเทียนรอบรั้วเลย อ่ะอ่ะอ่ะวางไม่ถูก อ่ะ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 เอาอีกละ อ่ะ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  เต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 อ้าว ทำไมอ่ะทำไมมันวางเงี้ย โอเค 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 ตรงนี้ยังไม่ได้เติม โอเค พระที่ต่อไปแล้วเราบอกว่า จะติดไฟรอบบ้านจัดเลย และตรงนี้วางไว้ทำเพื่อ วางเป็นสิบรอบแล้วเพิ่งได้แค่นิดเดียวนะครับ โอเค โอเคเค เคเค อ่าอ่านี่นี่นี่ นี่ดิ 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 ดิ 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 เกอ เดี๋ยวตรงนี้มันจะสวยหรือเปล่า มันจะสวยหรือเปล่า มันไม่สวย เพราะฉะนั้นต้องทุบตรงนี้ออก โอเค โอเค เราก็วาง วาง วางไปเรื่อยๆ ตัดคลิป